สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The Guide ทาง True Visions กับผ้าแพรนะคะ ที่จะมาแนะนำภาพยนตร์ ซีรีส์ สารคดี และรายการวาไรตี้ที่น่าสนใจ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันทุกๆ สัปดาห์ค่ะ แต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ พิเศษสุดๆ เอาใจคนรักหนัง เพราะว่า True Visions ยังคงคว้าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดงานประกาศผลรางวัลอันทรงเกียรติแห่งวงการภาพยนตร์ กับการประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 94 ค่ะโดยในปีนี้เนี่ยจัดขึ้นในธีม Movie Lovers Unite นะคะหรือว่าการรวมพลังของคนรัก หนังจากทั่วโลก และแน่นอนนะคะว่าสมาชิก True Visions ก็จะได้เห็นภาพบรรยากาศตั้งแต่การเริ่มเดินพรมแดง และช่วงเวลาสำคัญในการประกาศผลรางวัลค่ะ อย่าลืมไปร่วมลุ้นกันนะคะว่าภาพยนตร์ที่คุณประทับใจหรือว่าดาราคนไหน จะคว้ารางวัลชนะเลิศไปครองโดยงานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นที่ Dolby Theatre ค่ะ หรือว่า Kodak Theatre เดิม ในงาน Oscars Red Carpet Live 2022 จันทร์ที่ 28 มีนาคม ตั้งแต่เวลา 5:30 น.และรีรันเวลา 19 น.และงาน 2022 94th Annual Academy Award เริ่มเวลา 7 น.รีรันเวลา 20 น.ทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 และทาง True Visions Now บนแพลตฟอร์มของ True ID ดูได้ทุกที่ทุกเวลา สาวกชาวรางวัลออสการ์ห้ามพลาดค่ะ
Odds against him.
Maybe if I did not help my mother,
โดยภาพยนตร์ที่ได้รับการเสนอชื่อมากที่สุด นะคะคือเรื่อง
if I did not save her.
The Power of the Dog ของผู้กำกับ
Lonesome place out here, Pete.
เจนแคมเปียน เข้า ชิงมากที่สุดถึง 12 รางวัลค่ะ
Unless you get in the swing of things.
อาทิภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยมเป็นต้น รองลงมานะคะคือภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์เรื่อง Dune เข้าชิงถึง 10 รางวัลค่ะ ตามด้วย Belfast และ West Side Story ซึ่งเข้าชิง 7 รางวัล รวมไปถึง King Richard นะคะที่เข้าชิง 6 รางวัลด้วยกัน เรียกว่าสูสีกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนตัวเต็งนักแสดงนำหญิงที่น่าจับตามองอย่างนิโคล คิดแมนจากเรื่อง Being the Ricardos และคริสเตน สจวตจาก Spencer ก็เป็นรางวัลที่หลายคนนั้นจับตามองกันเป็นอย่างมาก และมาเอาใจช่วยกับภาพยนตร์เอเชียจากญี่ปุ่นเรื่อง Drive My Car ของผู้กำกับอย่างริวสุเกะ ฮามากุจิ ภาพยนตร์สะท้อนความหลากหลายทั้งในด้านบุคลิก
君はこう考えてる。
ภาษาและเชื้อชาติจนได้เข้าชิงถึง
僕たちは同じ悲しみを共有してる。
4 รางวัล คงต้องมาลุ้นกันนะคะว่าจะเดินตามรอยพาราไซต์ของเกาหลีใต้
同じ思いをした。
ที่ไปผงาดบนเวทีภาพยนตร์ระดับโลกได้สำเร็จหรือไม่
僕の人生と愛はどうしたらい
เพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งไปคว้ารางวัลจากเทศกาลหนังเมืองคานส์
い？私の方がおじさんよりずっと不幸かもしれない。
และรางวัลลูกโลกทองคำในสาขาภาพยนตร์ต่างประเทศยอดเยี่ยมมาแล้ว
それでも私はやけなんか起こさない。だから今、毎日、
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามมากๆค่ะ
とっても楽しいです。
We all have a story to tell. But what makes each one different is not how the story ends, but rather the place where it begins. You in?
The Oscars Live ครั้งที่ 94 เช้าวันจันทร์ที่ 28 มีนาคม ชมสดแบบ Exclusive ที่นี่ที่เดียวที่ True Film 1
และมาย้อนชมภาพยนตร์ที่เคยประสบความสำเร็จในเวทีออสการ์ครั้งที่ 80 ในปี 2008 นะคะ กับผลงานภาพยนตร์ของสองพี่น้องโคเอนที่สามารถคว้ามาถึง 4 รางวัล จากการเข้าชิง 8 สาขาค่ะ ทั้งรางวัลบทดัดแปลง ดาราประกอบชาย กำกับยอดเยี่ยม และที่สำคัญกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ในเรื่อง No Country for Old Men ค่ะอย่าพลาดชมภาพยนตร์จากผู้กำกับสองพี่น้องมากความสามารถของโจเอล โคเอนและอีธาน โคเอนที่สามารถกวาดรางวัลออสการ์ไปได้ถึง 4 สาขา โดยได้ทอมมี่ ลี โจนส์ จอช โบรลิน และคาเวียร์ บาร์เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวที่มีจุดเริ่มต้นที่เกิดจากความโลภของมนุษย์ได้เป็นอย่างดี ในล่าคนดุในเมืองเดือด No Country for Old Men ศุกร์ที่ 1 เมษายน 20 นาฬิกาทาง True Film 1 ช่อง 115 และ 222 ค่ะ ต่อกันด้วยภาพยนตร์ที่ได้ 3 นักแสดงออสการ์ตัวแม่แห่งวงการฮอลลีวูดค่ะ นำโดยชาลิส เธอรอน นิโคล คิดแมน และมาร์โก ร็อบบี้ มาประชันบทบาทกันอย่างเข้มข้น ผ่านเรื่องราวที่สร้างมาจากเรื่องจริงของการเปิดโปงครั้งประวัติศาสตร์ เบื้องหลังผู้ทรงอิทธิพลที่สุดของอาณาจักรสื่อยักษ์ใหญ่ของอเมริกาในคดีสุดอื้อฉาวของ CEO แห่ง Fox News และยังได้ชื่อว่าเป็นพ่อมดแห่งสื่อที่อยู่เบื้องหลังการขึ้นครองตำแหน่งของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อีกด้วยค่ะ และนี่นะคะคือภาพยนตร์ระดับรางวัลออสการ์เพราะว่าได้เข้าชิงถึง 3 รางวัลใหญ่ค่ะ ทั้งสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม นักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยม และที่สำคัญคว้ารางวัลสาขาแต่งหน้าและออกแบบทรงผมยอดเยี่ยมไปครองด้วย เพราะว่าตัวละครนั้นมีตัวตนอยู่จริง จึงต้องแปลงโฉมให้เหมือนที่สุดด้วยเทคนิคพิเศษ การันตีได้เป็นอย่างดีค่ะ ว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องเยี่ยมที่ทุกคนนั้นไม่ควรพลาด ในแฉกระฉ่อนโลก Bombshell อาทิตย์ที่ 3 เมษายน 20 นาฬิกาทาง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 ค่ะ และสำหรับคอภาพยนตร์คนไหนนะคะ ที่คิดถึงผลงานของโจซิงฉือ นักแสดงตลกที่มีคาแรคเตอร์โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งของโลก จนถูกยอมรับในฐานะ King of Comedy ห้ามพลาดเลยค่ะ กับภาพยนตร์ comedy ไซไฟที่พูดถึงเรื่องราวของพ่อกับลูก แล้วก็สัตว์เลี้ยงต่างดาวสุดน่ารัก ที่จะมามัดใจคุณผู้ชมให้ตกหลุมรักพวกเขากันค่ะ พลาดชมผลงานของโจซิงฉือ ซึ่งรับหน้าที่เป็นทั้งผู้กำกับ เขียนบทแล้วก็แสดงนำเองอีกด้วยค่ะ เรียกว่าชื่อนี้เนี่ยรับประกันความฮาสนุกสนาน ครบรส สมแบรนด์ของเฮียโจซิงฉือซะเลยนะคะในฐานะ King of Comedy แห่งเอเชีย ใน CJ7 คนเล็กของเล่นใหญ่ พุธที่ 30 มีนาคม 20 นาฬิกาทาง True Chinese Mall ช่อง 140 และ 225 ค่ะ มากันต่อค่ะกับภาพยนตร์ดราม่าจากญี่ปุ่น กับวิกฤตระบาดไวรัสโรคไข้หวัดนกสายพันธุ์ใหม่ที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ซึ่งก็ได้แพร่กระจายแล้วก็พรากชีวิตของผู้คนไปอย่างรวดเร็ว และทำให้วงการแพทย์ของญี่ปุ่นนั้นต้องสั่นสะเทือน เรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 กับภาพยนตร์ที่สะท้อนเรื่องราวในอนาคตของสังคมญี่ปุ่น ที่มีไวรัสชนิดใหม่เกิดขึ้น ซึ่งนำความเจ็บป่วยแล้วก็ความตายมาสู่คนจำนวนมาก แต่มนุษย์ก็ต้องอยู่ร่วมกับไวรัสเหล่านี้อย่างปกติสุขให้ได้ โดยผู้เขียนบทภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะ ใช้เวลาในการค้นหาข้อมูล กับผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดต่อเป็นเวลานานถึง 18 เดือน ในผลงานของทากาฮิซาเซเซซึ่งยังรับหน้าที่กำกับภาพยนตร์เรื่องนี้เองอีกด้วยค่ะ ในมหาภัยไวรัสระบาดโตเกียว Pandemic พุธที่ 30 มีนาคม 20 นาฬิกาทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ มาชมภาพยนตร์บู๊แนวไซไฟวิทยาศาสตร์จากเกาหลีใต้กันบ้างนะคะ กับเรื่องราวของการแหกกฎเวลาเพื่อข้อเสนอบางอย่าง แต่ผลที่ตามมาเนี่ยกลับได้ไม่คุ้มเสียซะแล้วล่ะค่ะ ไปร่วมลุ้นกับเรื่องราวของการข้ามเวลาที่มาพร้อมกับปริศนาของทีมนักประดิษฐ์ว่าพวกเขานั้นหายไปไหน ในผลงานการกำกับของคิมฮยอนซอก ผู้กำกับมากฝีมือที่กวาดรางวัลในสาขาผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมจากหลายเวที พร้อมกับทีมนักแสดงคุณภาพนำโดยจองแจยอง ชเวแดเนียล และนักแสดงสาวสวยน่ารักอย่างคิมอกวิน ใน 11 AM อาทิตย์ที่ 3 เมษายน 20 นาฬิกาทาง True Film Asia ช่อง 116 และ 237 ค่ะ นอกจากนี้ค่ะก็ยังมีโปรแกรมภาพยนตร์ที่น่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้เลือกชมกันตามตารางนี้เลยค่ะ เรามาชมซีรีส์ญี่ปุ่นนะคะที่น่าดูมากๆเลย เป็นเรื่องราวของอิซุมิ ฮิดากะค่ะ CEO สาววัย 36 ปีแห่งบริษัททำเกมจีบหนุ่มนะคะอย่าง Pegasus Inc. เธอก็ได้สร้างเกมหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่า Love My Pegasus แล้วก็กลายเป็นเกมสุดฮิตค่ะ และตัวเธอเองเนี่ยก็ได้หลงรักกับท่านเคนโตะตัวละครเอกของเกมของเธอเข้าอย่างจังเลย จะเป็นยังไงไปชมตัวอย่างกันค่ะ ต้องไปติดตามกันใน My Fair Prince ทุกวันจันทร์และวันอังคารเวลา 20 นาฬิกา เริ่ม 29 มีนาคม ทาง True Asian Mall True Vision ช่อง 120 และ 239 ค่ะ
ท่านเคนโตะ
เรามาเดินทางสู่เกาะ Ascension Island นะคะ ซึ่งเป็นเกาะในดินแดนโพ้นทะเล มันคือส่วนปลายของยอดภูเขาไฟใต้น้ำค่ะ และที่แปลกเลยก็คือจะมีฉลามมากมายมารวมตัวกันที่นี่ จะเยอะขนาดไหนเนี่ยไปชมในตัวอย่างกันเลยค่ะ ติดตามกันได้ค่ะใน Shark Ganglands ดงฉลาม ศุกร์ที่ 1 เมษายนเวลา 21 นาฬิกาทาง True Explore Y ช่อง 559 ค่ะ
มนุษย์และธรรมชาติได้ร่วมกันสร้างปรากฏการณ์ พายุแห่งฉลาม
เรามาดูความสวยงามของเทือกเขาพิเรนีสค่ะ ที่ตั้งอยู่ในยุโรปตะวันตกเฉียงใต้ ระหว่างฝรั่งเศสกับสเปนค่ะ ติดตามความสวยงามนี้ได้นะคะใน The Wild Beauty of the Pyrenees ความงามป่าพิเรนีส พุธที่ 30 มีนาคมเวลา 21 นาฬิกาทาง True Explore Life ช่อง 560 ค่ะ ถ้าพูดถึงไวน์ชั้นดีนะคะ คนก็มักจะนึกถึงไวน์จากฝรั่งเศส อิตาลี สเปนค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยได้หันมาลุยตลาดไวน์เช่นเดียวกันแล้ว จะเป็นยังไงไปดูในตัวอย่างกันเลยค่ะ China The New Wine Market
But Chinese wine is now set to undergo a radical change.
ศุกร์ที่ 8 เมษายนเวลา 21 นาฬิกา ทาง True Explore Live ช่อง 560 ค่ะ
Over the last 2 decades, investment and Western know-how has poured into many different regions. Chinese wine's reputation has vastly improved, winning 9 international awards last year.
มาดูความวุ่นวายในการทำงานและบริหารความเรียบร้อยของเจ้าหน้าที่ณสนามบินออรีประเทศฝรั่งเศสกันค่ะ ที่นี่ก็จะมีผู้คนนั้นเดินทางกันขวักไขว่นะคะ ทั้งเดินทางตรงแล้วก็เปลี่ยนเครื่องที่นี่ จะเกี่ยวกับด้านไหนบ้างนั้นต้องไปชมในตัวอย่างค่ะ
To be equally efficient in terms of accessibility if the transformation is to work.
ต้องไม่ พลาดค่ะใน Orly Airport Ready for Take Off อาทิตย์ที่ 3 เมษายนเวลา 21 นาฬิ
To make passenger access easier, the airport will soon be served by two metro lines, a first in France, which will make Orly more than ever a city airport.
กา ทาง True Explore Live ช่อง 560 ค่ะ
Get your boarding passes ready for the new Orly Airport.
คนที่ชอบแต่งตัวและก้าวทันแฟชั่นนะคะ ต้องติดตามรายการนี้ค่ะ ไม่ใช่แค่การออกแบบแฟชั่นใหม่ๆ แต่ว่ามีอีกสิ่งที่คนให้ความสนใจ จะเป็นอะไรไปดูในตัวอย่างกันเลยค่ะ ยังมีดีไซเนอร์แล้วก็ผู้อยู่ในวงการแฟชั่นนะคะ
Die Designer präsentieren den geladenen Gästen unbeirrt die neuesten Kollektionen.
ที่ มีแนวคิดเรื่องนี้แต่ว่าใน ขณะเดียวกันก็ยังมีผู้ต่อต้านแล้วก็ประท้วง โดยให้ความเห็นว่าแฟชั่นนั้นไม่จำเป็น
Zwischen Modeschau und Demonstranten nutzen auffällig gekleidete Fashionistas die mediale Plattform.
และยังมี เสื้อผ้ากองทิ้งอีกมากมาย พวกเขา จะจัดการ กับเรื่องนี้ยังไงต้องมาดูรายการนี้กันค่ะ
Die sogenannten Influencer.
ใน The Rise of Slow Fashion Slow Fashion แนวคิดรักโลกอังคารที่ 29 มีนาคมเวลา 21 นาฬิกา
Sie gelten als die Brandbeschleuniger im Modezirkus, sich der Ressourcenverbrauch durch die Modeindustrie verdreifacht.
ทาง True Explore Sci ช่อง 560 ค่ะ
Wo führt das hin und wer bremst diese Entwicklung?
วันนี้นะคะก็มีหลากหลายแนวให้คุณผู้ชมนั้นได้เลือกชมกันแบบเพียบเลย และขอย้ำกันอีกทีนะคะว่าอย่าลืมติดตามเช้าวันจันทร์ที่ 28 มีนาคมนี้ กับงานการประกาศผลรางวัลออสการ์ครั้งที่ 94 ซึ่งสมาชิก True Vision สามารถรับชมแบบ Exclusive ที่เดียวในประเทศไทย ทาง True Vision ช่อง True Film 1 หมายเลข 115 และ 222 และทาง True Vision Now บนแพลตฟอร์มของ True ID ดูได้ทุกที่ทุกเวลาเลยนะคะส่วนใครอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็อย่าลืมติดตามรายการ The Guide และ True Vision กันด้วยค่ะ วันนี้พระแพรและทีมงานต้องลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมนะคะ ไม่ประมาทกาดอย่าตก สวัสดีค่ะ